กันจาก s ซ p แล้วก็ Poki Design นะครับ แล้วก็ easyweb dot in dot th นะครับ ก็จะมาสอน Dream นะครับ Dreamweaver นะครับ ในตอนที่สอง ในตอนแรกแนะนำเครื่องมือไปแล้วนะครับ พวกการตั้งค่าต่างๆนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการใช้นะครับ Div นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่าง ตัวอย่างสักตัวอย่างแล้วกันนะครับ Layout ที่เราต้องการสร้างนะครับ อ่ะ สร้างโฟลเดอร์ New Document นะครับ อ่า มาดูซิพี่ขอดูตรงนี้หน่อยสิโอเค โอเค อย่างที่บอกครับ Layout เว็บไซต์นะครับ มันก็จะมีหลายแบบนะครับ โดยปกติแล้วจะมีหลายแบบนะครับ เราจะสร้าง Layout แบบมี header ก่อนนะเดี๋ยวอาจจะมา setting ตรงนี้ก่อนว่า อ่ะ ลืมไปเราจะไม่เขียนโค้ด โอเค เราจะไม่เขียนโค้ด อันดับแรกให้น้องกด Ctrl J เลยครับ อ่า มาดูว่าแตกต่างกันยังไง อืม ทำไมถึงต้องกด Ctrl J เพื่อจะมา อ่า สังเกตได้ว่าจะมีช่องว่างเห็นไหม ซ้ายกับบนเนี่ย อ่า ถ้าคนเซตไม่เป็นก็อาจจะไม่รู้นะครับ มากด Ctrl J นะครับ เลือก left margin ศูนย์ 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 bottom right ศูนย์ให้หมดนะครับ apply นะครับ โอเค ในส่วนของโค้ดก็จะสร้างให้เรานะครับ ในส่วนของ body นะครับ กด save body ก็คือทั้งเพจนะครับ เขาเรียกว่า body มันก็จะยุบลงไปแล้วนะครับ ชิดแล้วนะครับ ชิดขอบแล้วนะครับ นี่เขาเรียกว่าการแก้ไขให้ชิดขอบนะครับ มือใหม่อาจจะไม่ทราบนะครับ ทีนี้เรามาสร้าง div กันเลย ในส่วนของ head นะครับ header เราเราเรียกมันว่า h เดี๋ยวว่าเราจะเป็น id ดีนะครับ อ่า header เราจะตั้งเป็น background สีดำหรือเอาสีดำแล้วกันนะครับ สีดำเอาสีเทาดีกว่า อ่า อันนี้ก็ background repeat นี่ก็คืออันแรกก็คือไม่ไม่ต้องซ้ำนะครับ repeat นี่คือซ้ำนะครับก็ให้มันซ้ำกัน นะครับ อันนี้ไม่เป็นไร ต่อมา อ่า border border นี่มีดีไหม อาจจะมีก็ได้นะครับหนึ่งพิกเซล top อ่ะสีดำ นะครับ ก็ทุก border ก็จะเท่ากันนะครับ ใน ซี เอส เอส เนี่ยมันมันมันบางบางอย่าง syntax มันอาจจะไม่ครบนะครับ เพราะเครื่องมือมันไม่ได้ห้ามมาครบมามาครบครันหรอกนะ บางทีเราต้องเขียนเองบ้างนะครับ เรื่องขนาดอยู่ตรงไหนวะ ขอดูขนาดก่อน นี่ฟอนต์นะครับ สีขาว อ่ะ นี่ขนาดอยู่ตรงนี้นะครับ Head อาจจะ ขนาดอาจจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คูณเท่าไหร่ดี คูณ สามร้อย นะครับ apply นะครับ โอเค โอเค นะครับ อ่ะ เซฟดู เซฟเราสามารถไปที่ไฟล์ กดหรือเรากด Ctrl อ่า Ctrl S นะครับ อ่ะ เบาดู ไปเบาดู อ่า ส่วน Head ของเราก็จะ มาแล้วนะครับ นี่คือส่วนหัวเว็บนั่นเอง แต่ทีนี้นะครับ ในเว็บไซต์เรานะครับ มันจะ ใช้ในส่วนของไซส์นะครับ พิกเซล แค่ หนึ่งพัน นะครับ ตรงกลาง ส่วนใหญ่นะครับ จะ จะ จะมาไว้ตรงกลาง ส่วนของ body จะเป็นส่วนของ background นะครับ เราก็ต้องมาปรับว่า ขนาดของมันเนี่ย ไม่สมควรที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับ เราก็มาดูที่ในส่วนของ ซี เอส เอส ตรงนี้ นะครับ เราอาจจะปรับให้มันว่าเป็น หนึ่งพัน พิกเซล นะครับ ในการทำเว็บเขาจะใช้พิกเซลนะครับ เพื่อกำหนดระยะนะครับ อ่า หนึ่งพัน แล้วนะครับ ทีนี้จะให้มันอยู่ตรงกลาง อาจจะมีเขียนโค้ดนิดหน่อย ได้ไหมครับ เออ บางทีพี่ก็เครื่องมือตรงนี้มันไม่ ไม่ ไม่พอ นะครับ อ่ะ ลองดูว่ามีอีกไหม อ่ะ อ่ะโอเค มาเพิ่มนิดหน่อย margin ศูนย์ อ่ะพี่ขอดูก่อน Auto อ่ามาอยู่ตรงกลางแล้วนะครับผม ทีเนี้ย อันเนี้ยเป็นส่วน head ใช่ไหม ส่วนหัวเว็บเราก็กำหนดไว้เลยว่าเป็นหัวเว็บ เขียนหัวเว็บ นะครับ ทีนี้กรอบทั้งหมดอ่ะ มันต้องคลุมด้วย คอนเทนต์ทั้งหมดเนื้อหานะครับ น้องอาจจะต้องเขียน หรือสร้าง Div ขึ้นมาหนึ่งตัวก็ได้นะครับ insert Div แล้วก็เป็น ไอ ดี ว่า content นะครับ content ก็ เลือก new นะครับ โอเค นะครับ ในส่วนนี้น้องก็กำหนด อ่ะ เดี๋ยวเราไปกำหนดในโค้ดนะครับ โอเค content สร้างมาแล้ว เราเลื่อนตัวปิดเนี่ย ให้มาอยู่ใต้ นะครับ เพราะว่า มันเป็นส่วนคลุม เดี๋ยวตรงนี้มีมี มีเวิร์กช็อป เดี๋ยวมี มีทฤษฎีด้วยนะครับ เดี๋ยวสอนให้ อ่า คลุม นี่คือส่วนคอนเทนต์ทั้งหมด เราอะเอาจับตรงนี้มาไว้ในนี้นะครับ เพื่อจะบอกว่าในทุกส่วนที่อยู่ภายใต้คอนเทนต์เนี่ย ในคอนเทนต์เนี่ย ให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ auto นะครับ อ่า ดึงตัวนี้แล้วน้องต้องดึงตัวนี้ด้วยนะครับ ดึงตัวนี้ด้วย แล้วก็ความยาวให้มันนิดหน่อย นะครับ อาจจะ สองพัน พิกเซล นะครับ อืม ก็จะอยู่ตรงกลางแล้วก็มี scroll เลื่อนนะครับ นี่คือกำหนดให้มันแล้วว่ามันไซส์นี้ สองพัน พิกเซล นะครับ แบบนี้มันดียังไง แบบนี้มันดีกว่า table แบบเก่ายังไง คือ มันไม่แตก มันอิสระนะครับ ควบคุมโดย ซี เอส เอส นะครับ อ่า ต่อไป เมนู นะครับ เมนู เคาะมาหนึ่งทีนะครับ แล้วก็เลือก ไอ ดี เมนู top นะครับ เมนู top อ่า เอาใหม่ เอาใหม่ ยังไม่ได้ ทำ ซี เอส เอส เลย อ่า new ซี เอส โอเค เมนูตรงนี้เป็นสีเทาเข้มมาหน่อยหรือเทาอ่อนก็ได้อ่ะเทาอ่อนหน่อย โอเคครับ ยาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลย เพราะว่ามันยังไงมันก็ หนึ่งพัน พิกเซลอยู่ดีนะครับ ความยาวตรงนี้อาจจะ หกสิบ นะครับผม อ่ะ โอเคเลย ปึ้ง อันนี้คือในส่วนของเมนูนะครับ ส่วนของเมนู อืม เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ คอนเทนต์ซ้ายขวานะครับ เราจะทำเป็นคอนเทนต์ซ้ายขวาแล้วกันนะครับ จะเห็นได้ว่าโค้ดในส่วนใต้ body น้อยมากนะครับ ในส่วนของ ซี เอส เอส นี่เยอะมากเลยนะครับ มา เลือก แล้วก็เมนู left นะครับ อ่ะ ลืมอีกแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ เมนู left new background อ่า อ่า เลือกให้โทนเข้มไปเลยนะครับ ในส่วนของความกว้างความยาวนะครับ ความกว้างความยาวนี้เราจะใช้เป็น ยี่สิบ ยี่สิบ แล้วกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณ สองร้อย พิกเซล นะครับ High High ห้าร้อย อ่า เราจะได้เมนูซ้ายมาแล้วนะครับ อ่าไหนลองเบาดูซิ ปึ้ง เห็นไหมครับ ก็จะได้มาแล้วนะครับ บนหัวเว็บ เมนูเว็บ แล้วก็เมนูซ้ายนะครับ เมนูซ้ายในตัว ไอ ดี ของเมนู left เนี่ยน้องอาจจะต้องมากำหนดให้มันเป็น float นะครับ float left นะครับ อ่า อีกตัวหนึ่ง Content อ่ะ main ก็ได้ main main โอเค บล็อก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตะกี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ background สีขาวนะครับ ฟอนต์สีดำนะครับ เช่นกันครับ มากำหนด float ให้เขาด้วย float float right หรือ left ก็ได้ แล้วแต่นะครับอีกส่วนก็จะเป็นส่วน footer นะครับ เดี๋ยวพี่ขอเลื่อน เลื่อนในส่วนของ content หน่อยว่าเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้มันสิ้นสุด สิ้นสุดตรง ตรงเนื้อหาที่เราสร้างนะครับ นี่มันจะสิ้นสุด ส่วนในยาวมันก็จะสิ้นสุดตรงนั้น ต่อไปส่วนของเครดิตก็คือ footer นะครับอาจจะต้องเขียน div ขึ้นมาหนึ่งตัว อ่ะ สร้าง อ่ะ ไอ ดี เดียว สร้าง div มาเพื่อเคลียร์เคลียร์ float นะครับ อ่า เคลียร์ อ่า เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ footer อ่ะ footer ไปอยู่นอกละ เลื่อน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  ลากคลุมแล้วก็ลากได้เลยนะ footer นี้ไว้ใส่เครดิตนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ สำหรับบทนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเนื้อหาอาจจะมันเป็นสีขาว เพราะว่าพี่กำหนดเป็นสีขาวนะครับ อยากกำหนดเป็นสีอื่นก็ได้ เมน ไม่อยากให้เอาเป็นสีแสบตา เดี๋ยวจะ บ่นกันอีกนะครับ มาเรียบร้อย นี่คือการเขียน Div โดยไม่ต้องเขียนโค้ดนะครับ ใช้การเขียนโดย Dreamweaver นะครับ ใช้เครื่องมือ Dreamweaver ล้วนๆเลยนะครับ ก็ มันจะมีตัวอย่างนะครับ หนึ่งตัวอย่างก็คือ เว็บที่พี่ดีไซน์นะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดู แป๊บนึงนะหาก่อน มันมีหลายเว็บแหละครับที่ที่ดีไซน์เอาไว้ เดี๋ยวจะเอามาเป็นตัว ตัว template ตัวนี้เพื่อจะให้ให้ให้ดูว่ามัน มันเป็นยังไง จะได้เป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆได้บ้างนะครับ อ่า มีตัวเว็บตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ ดีไซน์ อันนี้คือ ทำกับ Photoshop นะครับ เป็นเว็บที่ทำกับ Photoshop แล้วก็เอามาลงใน Dream นี่แหละ นะครับ อ่า นี่แหละครับ เราสามารถทำได้ครับแบบนี้ไม่ยากเลยนะครับ นะครับ ทำได้ เดี๋ยวค่อยทำให้ดู นะครับ แต่อันนี้จะใช้ Table ซะมากกว่าไง นะ นี่เห็นได้ว่ามีทั้ง Head เมนู แล้วก็ เมนูซ้าย เมนูกลาง แล้วก็ตัวเมนูขวามือนะครับ นี่เป็นเว็บของ เดกาลอน มีอีกเยอะครับ อ่า นี่ก็เว็บหนึ่ง นะครับ จะคล้ายๆกันนะครับ Layout จะประมาณนี้ นะครับ เรามาเรียนรู้ Dream กันก่อน เดี๋ยวค่อยมาฝึก Photoshop ทีหลัง มาใช้กับ Dream โอเค เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องทฤษฎีแล้วกัน นะครับ เปิดโค้ดเลย เปิดโค้ดที่พี่เปิดโค้ดเพราะว่าไม่ดูหน้า Layout เพราะว่าเราดู Layout กันพอแล้วนะครับ มาอธิบายโค้ดกันบ้างนะครับ จะได้เข้าใจกันนะครับ อ่า ในส่วนของ content content ตรงนี้นะครับ content ตรงนี้นะครับ div id เนี่ยมันเปิดนะครับ แล้วก็ปิดสิ้นสุดที่ตรงนี้นะครับ เพื่อจะคุมทุกอย่างนะครับ คุมทุกอย่างนะครับ มาไว้ภายในนะครับ เห็นแท็กไหมครับ พี่ตั้งแท็กกันแล้วเห็นไหม เริ่มยังไงเห็นไหม อ่า แท็กประมาณนี้ ตัว content ตัวนี้จะบอกว่าขนาด หนึ่งพัน พิกเซล ให้อยู่ตรงกลางนะครับ ให้อยู่ตรงกลาง ตัวในส่วนตรงนี้ อ่า มันก็จะอยู่ข้างในนะ อยู่ข้างใน ข้างใน content ทั้งหมดนั่นแหละนะครับ จะแยกเป็นภาพออกมาก็คือ อ่า นี่คือ content อันนี้คือ body body แล้วกัน body body ก็คือเบราว์เซอร์เรานะครับ ยกตัวอย่าง body คือเบราว์เซอร์เรา เบราว์เซอร์เรา นะครับ เบราว์เซอร์ อ่า ส่วนนี้คือ body นะฮะ ส่วนข้างในเนี่ย ส่วนข้างในเนี่ยเขาเรียกว่า content นะครับ ส่วนข้างในนี้เขาเรียกว่า content ในส่วนของ header header จะถูกเก็บใน content นะครับ อ่า นี่เขาเรียกว่า content นะครับ content header จะอยู่ภายใน content แบบนี้ footer แบบนี้ เมนู left แบบนี้ เมนู top อยู่แบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ สวัสดีครับสำหรับบทเรียน div ตรงนี้มัน div มันผ่านมา สี่สิบ นาทีแล้ว เดี๋ยวบทเรียนหน้านะครับมาสอนต่อนะครับ สวัสดีครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับ ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ